สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องชาวเทศบาลตำบล kutwa นะครับตามที่เราได้เฝ้าสังเกตการเอธนาคารขยะของ ชุมชนแปดพลังก้าวหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาตามเบิ่งนะครับว่าการดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะของชุมชนแปดพลังก้าวหน้าเป็นอะไรนะครับ ก็อื่นนะครับก็จะขอแนะนำนะครับ กับผมนะครับนายชนินทร์กะละวานักวิชาการสุขาภิบาลกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับก็เชิญเพิ่นแนะนำผู้เจ้าครับ
กับผมนายบุญช่วยงอหากิจครับประธานชุมชนหมู่แปดพลังก้าวหน้าครับผม
ครับอีกท่านหนึ่งครับผม
ผมนายนาลีศรีกำพลประธานธนาคารขยะหมู่แปดพลังก้าวหน้าครับผม
ครับผม กะเริ่มเลยนะครับเนาะก็คืออย่าสอบถามทั้งท่านประธานบุญช่วยงหากิจนะครับว่าธนาคารขยะของชุมชนแปดพลังก้าวหน้าเนี่ยเริ่มมาได้จักปีแล้วครับ
มันก็กัตปีหกสองเนาะมันก็
ครับผม
สองปีแล้ว
เฮาปีสาม
เอาปีสาม
ครับ
นี่นะ
ตอนนี้นะครับเอ็ดมาสองปีกว่าๆนะครับ ได้สมาชิกจักครัวเรือนแล้วครับที่มาเอ็ดกิจกรรมกับทางธนาคารขยะชุมชนแปดพลังก้าวหน้าครับตอนนี้
อันที่มาสมัครเขาอันนี้นะคือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคน
ร้อยห้าสิบเจ็ดครัวเรือน
โคเริน
ถูกต้องนะครับ
นั่นแหละ
แล้วร้อยห้าสิบเจ็ดครัวเรือนเนี่ยชุมชน แปดพลังก้าวหน้า ถ้าเทียบถึงทะเบียนราษฎร์หรือว่าครัวเรือนที่อยู่ในเขตชุมชนนะครับของแปดพลังก้าวหน้ามันมันจักครัวเรือนครับท่านนาลีครับ
สองร้อยกว่าครัวเรือนครับผม
สองร้อยกว่าครัวเรือน
ครับผมและกลมๆนั้นมีได้แต่ว่าคุณจับสองร้อยกว่าครัวเรือนครับผม
สองร้อยกว่าครัวเรือนสองร้อยกว่าครัวเรือนแล้วมีครัวเรือนที่มาเป็นสมาชิกณปัจจุบันร้อย
ห้าสิบเจ็ด
ร้อยห้าสิบเจ็ดโอ้เกินครึ่งนะครับเนาะ
เกิดเครื่องอยู่
เกินครึ่งประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ก็ถือว่า สองปีกว่าๆเนี่ย เป็นไปได้ แต่ว่ามันก็มาติดสถานการณ์โควิดนะครับนะช่วงที่ผ่านมานะครับ
ครับ
มีว่าจะเป็นคำสั่งของทางจังหวัดนะครับ แล้วทีนี้เงินนะครับที่ เว้าง่ายๆก็คือพี่น้องชุมชน มาร่วมกิจกรรมร้อยกว่าครัวเรือนเนี่ยเป็นยอดเงินหลายเฮาเลยครับในธนาคาร ของเฮานะครับตอนนี้
ไม่มันกับประมาณ สามหมื่นกว่าแต่ว่าได้เบิกออกมาปันผลแล้วแต่ยังฝ้าอยู่เดี๋ยวนี้นะเหลืออยู่
ครับผม
สี่พัน กว่าบาทอย่างนี้นะ
โอ้แสดงว่าเกิดยอดเงินนะครับเกิดการออมอยู่ในชุมชนนี่สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าบาท
โอ้ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านนาลีเนาะครับเปิดมาสองปีกว่าๆเนี่ย สามหมื่นกว่าบาทนี่ถือว่า ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเพราะว่าได้การปันผลพร้อมนะครับเท่าที่ทราบมาอ๋อได้การปันผลพร้อมนะครับ
ปันผลละ เรียบร้อย
แล้วการเอ็ดกิจกรรมธนาคารขยะของทางชุมชนแปดพลังก้าวหน้าเนี่ย เจอปัญหาไปเลยเนี่ยบ่ครับท่านนาลี
ปัญหาที่ผ่านมาก็คือซุ่มอันแรงงานคณะกรรมการครับผมมันก็ติดภารกิจหลายเนาะ
ครับผม
เพราะว่าหมู่แปดเป็นชุมชนที่ใหญ่ครับ ภารกิจก็หลาย เฮาก็พยายามมัน save เวลาเซอร์ที่อันคณะกรรมการนี่ว่างครับ ถึงแม้มันมีเต็มร้อยก็ถือว่ากายเคิงครับในการทำงานตัวนั้นก็ซอยเดี๋ยวแกผู้เลอมีมีได้อันความพร้อมเฮาก็
มีสะดวกนะครับ
มีสะดวกเฮาก็มีเปลี่ยนเผอครับผม
ปรับปรับเปลี่ยนไป
ปรับเปลี่ยนนี่ครับ
ได้ได้การปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะแอนแอนเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการของชุมชนเฮานะครับเนาะ
ครับ
คือแนวทางที่เหมาะสมกับเฮาก็คือแอนเดียว
ครับผม
ถ้าคณะกรรมการมีสะดวกในการเพราะว่ามันต้องใช้เอาหูเจอมาเนาะครับเนาะเอาเจอมาเอ็ด
ครับผม
ถ้าได้ภารกิจนะครับมีสะดวกในการมาเอ็ดเจอมีมานี่มันมีแต่ค่าตอบแทนเผลอมากมายนะครับเนาะ
ครับผมอันนี้คือจิตอาสาอีหลีครับผมเพื่อเพื่อซุมชนเฮาจะสะอาดครับผม
อาสามาเอ็ดเนาะครับเนาะ
ก็จะ
ก็แม่นแม่นได้เนาะครับเนาะชุมชนเฮาละเฮาละถ้าเฮาผู้อื่นมาเอ็ดนี่ ส่งมีแม่นครับพี่น้อง ก็ถือว่า เป็นชุมชนที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองเนาะครับเนาะ
เป็นชุมชนที่เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่แยกแยกไปสองชุมชนครับผม
แม่นแม่นครับเป็นชุมชนหมู่แปดนี่เป็นชุมชนที่ใหญ่ลำดับที่สองรองจากหมู่เก้า
ครับผม
แล้วก็มาแบ่งเป็นสองชุมชนก็
ครับผม
ถ้าเทียบซื้อสองร้อยกว่าครัวเรือนนี่ถือว่าเป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยนะครับถ้าพูดถึงนี่ เป็นสองสามหมู่บ้านได้พุ่นละก็คือว่านะครับ เอสมาได้ถึงขนาดนี้นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสิ่งที่เห็นชัดที่สุดก็คือ เป็นชุมชนที่ค่อนข้างที่จะสะอาด
ครับผม
สะอาดนั่นเลยครับเป็นชุมชนที่กลางกลางหมู่บ้านแล้วก็เอ็ดกิจกรรมดุ
ครับ
สถานที่แห่งนี้นะครับอันนี้อันนี้พูดจากสิ่งที่ผมเห็นนะครับเห็นกับตานะครับคือชุมชนเป็นชุมชนที่ค่อนข้างที่จะสะอาด ทั้งๆที่เป็นชุมชนที่จัดกิจกรรมดุเพราะว่าเป็น เอส เอ็ม แอล ก็อยู่นี่หนึ่ง เอส กิจกรรม S เพลือต่างๆนะครับอยู่บริเวณกลางชุมชนนี้นะครับแต่เป็นชุมชนที่ค่อนข้างที่จะสะอาดแล้วก็ กลวิธีในการแก้ปัญหาก็คือปรับไปตลอด
ครับผม
ตามความเหมาะสมของชุมชนนะครับมื้อนี้นะครับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านบุญช่วยงอยหากิจนะครับและก็ท่านนาลีศรีกำพลนะครับ ที่ให้โอกาสกับทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบล kutwa ได้ลงมายามได้มาถามข่าวนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชุมชนแปดพลังก้าวหน้านะครับที่ยังมิได้มาร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะของทางชุมชนกับฟ้าวมาร่วมกิจกรรมกับเพิ่นนะครับได้ผลดีๆหลายๆอย่างนะครับ มาร่วมกิจกรรมน้ำเดียวนะครับได้เงินปันผลสร้างการออมสิ่งที่สำคัญก็คือสร้างวินัยนะครับสร้างความรับผิดชอบนะครับหมู่บ้านเฮาละสะอาดนะครับอย่าท้าผู้อื่นมาเอ็ดนะครับขอเชิญชวนทุกคนมื้อนี้ก็คือละ พอเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจังถามลงมาเบิ่งเพิ่นใหม่นะครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ